ครับ สวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดินหกไร่สองงาน ยี่สิบตารางวานะครับที่ดินหกไร่สองงานยี่สิบตารางวานะครับหน้ากว้าง อยู่ในเกณฑ์ แปดสิบเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ล้อมรั้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอบพื้นที่ดิน อยู่ในตำบล สระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินแปลงนี้นะครับพิเศษของมันก็มีไฟฟ้าประปา อยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับไฟฟ้าแรงสูงเลยนะฮะ นี่คือเพื่อนบ้านทางทิศเหนือนะครับ ตรงนี้นะครับกำลังก่อสร้างนะครับ เนี่ยเห็นไหมเข้ากำลังก่อสร้างนะครับลักษณะแบบนี้เลย ที่ดินของเราก็มีขอบเขตเป็นที่เรียบร้อย ลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านนี้นะครับก็คือด้านทิศตะวันตกนะครับก็มีเพื่อนบ้านไล่ล่างเลยด้านในนะครับ แทงประปาอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหม แทงประปานะฮะ ที่ช่วยนะครับอยู่ในเกณฑ์ ความฟ้าง หน้ากว้างครับอยู่ในเกณฑ์ แปดสิบ เมตรนะครับแปดสิบเมตร โรงเรียนนะครับตรงไปตรงนี้นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับไล่ล่างเลย วัดโรงเรียนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ใช้คำว่าประมาณห้าร้อยเมตร ที่ดินถมไว้แล้วนะครับอยู่ในตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ถมไว้แล้ว ด้านในนะครับก็จะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งลูกนะครับ ขุดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลักษณะแบบนี้เลย จากที่ดิน นะครับ ไปตลาดโรงเกลือนะครับประมาณยี่ประมาณสิบสองกิโลนะครับตลาดโรงเกลือ หน้าแปลงที่ดิน จากวัดจากโรงเรียนประมาณห้าร้อยเมตรนะครับจากแปลงที่ดิน ตรงไปจาก หน้าวัดหน้าโรงเรียนนะครับก็จะมีตลาดนัดทุกวันพุธ ใช้จ่ายใช้สอยที่ตลาดโรงเกลือตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์มีปั๊มน้ำมันนะครับใช้จ่ายประมาณ อ่าซ่อง สิบสองกิโลนะครับจากที่ดินแปลงนี้ นะครับ จากที่ดินแปลงนี้ ไปอำเภอดอนเจดีย์ไป โรงพยาบาลนะครับยี่สิบห้ากิโลนะครับใช้คำว่าประมาณยี่สิบห้ากิโล นะฮะไปสุพรรณบุรีหกสิบห้ากิโลเซ็นทรัลเวสเกตสามสิบกิโลนะครับ ขับรถประมาณสองชั่วโมง นะครับ เดินทางสะดวกสบายที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการปลูกสร้าง นะครับเหมาะกับการปลูกสร้างทำโคกนอกนานะครับด้านในด้านในนะครับล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วมีบ่อหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มีที่ว่างเปล่าอยู่ บริเวณนี้นะครับบริเวณ ทิศตะวันออกเนี่ยของแปลงที่ดินนะครับ ประมาณ ใช้คำว่าประมาณประมาณสามไร่นะครับ ทำสวนได้เลยนะครับแล้วก็มีบ่อน้ำด้านในนะหนึ่งลูกนะฮะ ที่ดิน นะครับมีโครงการนะครับตรงนี้มีโครงการเทคอนกรีตนะครับเทคอนกรีตนายทหารได้วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นายทหารวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องน้ำไฟฟ้าประปา เรื่องทางนะครับโอเคเลยนะครับ โอเคเลย ตรงข้ามนะครับก็มีเสาไฟฟ้าแรงสูง อ่านี่ในที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับในที่ผู้ใหญ่บ้านของเราก็ปลูกมันไว้ นะครับตรงนี้ก็ ตรงข้ามแปลงที่ดินของเรา จากตรงนี้นะครับจากถนนดำ จากถนนดำนะครับประมาณห้าร้อยเมตรออกไปตรงไปก็ไปอำเภอละฟันนะครับไปอำเภอละฟันไปด้านช้างอำเภอละฟันนะครับเลี้ยวฟ้าทับเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเลี้ยวเราเลี้ยวซ้าย ก็จะไปตำบลสระกระโจมไปดอนเจดีย์สุพรรณนะฮะ ที่ดินสวยนะครับแปลงนี้ อยู่ในงบของท่านนะครับหกไร่สองงาน ยี่สิบตารางวานะครับยกแปลงหนึ่งล้านห้าบาทเอ่อห้า นะครับ ยกแปลงนะครับในราคาหนึ่งล้านห้าแสนนะครับ ราคานี้พร้อมหักโอนนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะทุนท่านใดสนใจอยู่ในงบของท่านนะครับก็มาดูมาชมนะครับ จับพิกัดมาโรงเรียนบ้านดอนกลาง ตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์นะฮะ ลักษณะแบบนี้เลย ที่ท่มไว้แล้วนะฮะ โอเคนะครับ